สวัสดีค่ะ มาพบกับการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเลยค่ะ เริ่มจากแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้นะคะ สำหรับแผนที่อากาศในบริเวณประเทศไทยนะคะ ยังคงมีร่องมรสุมนะคะ พัดผ่านภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบน ประกอบกับมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ยังคงปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะ ยังคงทำให้ประเทศไทยนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้ค่ะ รวมถึงมีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ค่ะ สำหรับภาพดาวเทียมนะคะ ในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะคะ ในช่วงเช้านี้ โดยส่วนใหญ่ที่เป็นกลุ่มเมฆฝน หรือกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองนะคะ จะอยู่ทางด้านพื้นที่ภาคเหนือตอนบนนะคะ ส่วนในบริเวณพื้นที่อื่นๆในบริเวณประเทศไทยนะคะ มีลักษณะของเมฆเป็นส่วนมาก เริ่มมีการก่อตัวของเมฆชั้นต่ำที่ก่อตัวขึ้นมานะคะ ส่วนทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะคะ มีกลุ่มเมฆฝนนะคะ กระจายตัวอยู่ทางด้านบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ทะเล รวมถึงอ่าวไทยที่ห่างฝั่งออกไปค่ะ สำหรับการพยากรณ์ฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ ต่อเนื่องนะคะ ตลอดทั้งสองวันนะคะ การกระจายของฝนนะคะ ในช่วงวันที่หกนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วการกระจายของฝนมีแนวโน้มลดลงนะคะ แต่ยังคงทำให้ประเทศไทยนะคะ รวมถึงทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้เองยังคงมีฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นได้ ส่วนในช่วงวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ จะเห็นว่าการกระจายของฝนเริ่มมีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะทางด้านพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกรวมถึงทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ เริ่มจากคลื่นลมนะคะ ทางด้านพื้นที่ทะเลอันดามันในวันนี้นะคะ คลื่นลมในบริเวณพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมา ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ส่วนคลื่นลมนะคะ ตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไป ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ส่วนคลื่นลมในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยนะคะ ในวันนี้ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าประจำวันที่ หก กรกฎาคมค่ะ เริ่มจากการพยากรณ์อากาศในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะคะ ในวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ หากประชาชนต้องการติดตามข่าวพยากรณ์อากาศ หรือประกาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา สามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ